ที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายน้อยๆที่ไหลเอื่อยตลอดทั้งปี ร้านรวงมากมายตั้งเรียงรายอยู่บนถนนอิฐสีเทาที่วางต่อกันเป็นแนวทอดยาวไปตามแม่น้ำ ที่ปลายสุดถนน มีร้านรองเท้าอยู่ร้านหนึ่ง มันเป็นร้านรองเท้าเก่าๆของช่างทำรองเท้าฝีมือดี แต่เนื่องจากว่ามันเป็นร้านเล็กๆมันก็เลยไม่ค่อยได้รับความสนใจจากคนทั่วไปเท่าไหร่นัก ยิ่งมาในระยะหลังๆกิจการร้านค้าเริ่มซบเซาลงเรื่อยๆ บางวันเขาไม่สามารถขายรองเท้าได้เลยสักคู่ แต่ช่างทำรองเท้าก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะว่า เขาชอบทำรองเท้า เขายังคงก้มหน้าก้มตาทำรองเท้าที่เขารักเรื่อยไป ทุกๆวันตอนค่ำ ช่างทำรองเท้าจะนั่งลงตัดแผ่นหนังเตรียมไว้ สำหรับเย็บเป็นรองเท้าคู่ใหม่ในวันรุ่งขึ้น แต่วันเนี้ย ช่างทำรองเท้าเหลือแผ่นหนังอีกเพียงแค่แผ่นเดียว ซึ่งแปลว่า เขาจะสามารถตัดรองเท้าคู่ใหม่ได้อีกเพียงแค่หนึ่งคู่ ช่างทำรองเท้านั่งมองแผ่นหนังในมือ แล้วก็นึกในใจว่า
ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยพรุ่งนี้เราก็ยังมีหนังไว้ให้เย็บเป็นรองเท้าอีกตั้งหนึ่งคู่
คิดได้อย่างนั้นเขาก็วางแผ่นหนังที่ตัดแล้วลงบนโต๊ะ แล้วก็เข้านอนจนหลับไป เสียงนกร้องและเสียงน้ำไหล ปลุกช่างทำรองเท้าตื่นขึ้นในเช้าวันต่อมา ความจริงมันก็เป็นเช้าวันธรรมดาธรรมดาเหมือนกับทุกๆวัน ช่างทำรองเท้าเตรียมตัวเปิดร้าน แต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเขาเหลือบมองไปที่โต๊ะทำงาน แผ่นหนังที่เขาตัดเตรียมไว้เมื่อคืน บัดนี้มันกลายเป็นรองเท้าคู่ใหม่สวยงาม ฝีมือการตัดเย็บก็ละเอียดปราณีตเกินกว่าที่เขาเคยเห็นมาจากรองเท้าคู่ใดๆ ขณะที่ช่างทำรองเท้ากำลังชื่นชมกับความปราณีตงดงามของรองเท้าคู่นั้น ลูกค้าคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในร้าน และเขาก็สะดุดเข้ากับรองเท้าคู่งามที่วางอยู่กลางโต๊ะ ลูกค้าไม่ลังเลที่จะซื้อรองเท้าคู่นั้นในทันที เขาให้เงินค่ารองเท้ามากเป็น2 เท่า ด้วยความที่อยากได้รองเท้าคู่สวยคู่นั้นเป็นอย่างมาก แม้จะขายรองเท้าได้คู่เดียว แต่ตอนเนี้ย ช่างทำรองเท้ากลับมีเงินมากพอที่จะซื้อแผ่นหนังมาตัดรองเท้าคู่ใหม่ได้ถึง2 คู่ ค่ำละ ช่างทำรองเท้านั่งลงตัดแผ่นหนังเพื่อเตรียมเย็บเป็นรองเท้าในวันรุ่งขึ้น คืนนี้เขาเตรียมหนังสำหรับเย็บเป็นรองเท้าไว้2 คู่ เขาวางมันลงบนโต๊ะ แล้วก็เข้านอน เสียงนกร้องปลุกช่างทำรองเท้าตื่นขึ้นเหมือนทุกๆวัน แต่เช้าวันนี้เขารีบลุกขึ้นออกจากเตียงอย่างรวดเร็วและรีบพุ่งตรงไปที่โต๊ะทำงานด้วยความอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นหนังทั้งสองแผ่นที่เขาเตรียมไว้ และแล้วช่างทำรองเท้าก็ต้องแปลกใจ เมื่อพบว่ามีรองเท้าที่สวยงามสองคู่วางอยู่แทนที่ มันเป็นรองเท้าที่สวยงามไม่แพ้คู่เมื่อวานนี้เลย
ช่างเป็นรองเท้าที่สวยจริงๆ
ช่างทำรองเท้าเก็บความสงสัยไว้ในใจแล้วก็ขายรองเท้าสองคู่นั้นให้กับลูกค้าสองคนแรกที่เดินเข้ามาในร้าน ช่างทำรองเท้าดีใจที่รายได้จากการขายรองเท้าสองคู่นั้น ทำให้ตอนนี้เขามีเงินมากพอที่จะซื้อแผ่นหนังสำหรับตัดรองเท้าคู่ใหม่ ได้อีกถึง4คู่ เสียงนกยังไม่ทันได้ร้อง
จะเช้าแล้ว
ช่างทำรองเท้าก็ตื่นขึ้นด้วยความตื่นเต้น เขารีบลุกขึ้นจากเตียงและตรงไปที่โต๊ะทำงานทันที และเขาก็ต้องกระโดดตัวลอยด้วยความดีใจ เพราะเช้าเนี่ยมีรองเท้าคู่งาม4คู่มาวางแทนแผ่นหนังที่เขาตัดเตรียมไว้ เมื่อช่างทำรองเท้าเดินไปเปิดประตูร้านก็พบว่า มีลูกค้ามารอซื้อรองเท้าของเขาอยู่หลายคนละ จนเมื่อทุกคนก้าวเข้ามาในร้านและได้เห็นรองเท้าทั้ง4คู่นั้น ต่างก็อุทานออกมาเหมือนๆกันว่า
สวยจัง
ทุกๆวันตั้งแต่นั้น ช่างทำรองเท้าก็จะตัดแผ่นหนังเตรียมไว้เพื่อเย็บเป็นรองเท้าในตอนค่ำแล้วจึงเข้านอน ก่อนจะตื่นขึ้นมาพบกับรองเท้าที่สวยงามในทุกๆเช้าเป็นอย่างนี้เรื่อยมา จนร้านเล็กๆของเขาเริ่มกลายเป็นร้านรองเท้าที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และทำให้ช่างทำรองเท้ากลายเป็นคนร่ำรวยในที่สุด วันเวลาผ่านไป เมื่อแม่น้ำสายน้อยกำลังเย็นจนเกือบจะแข็ง ลมหนาวพัดมาอีกครั้ง และนั่นก็เป็นสัญญาณของวันคริสต์มาสที่กำลังเดินทางใกล้เข้ามา ค่ำวันหนึ่งขณะที่ช่างทำรองเท้ากำลังตัดแผ่นหนัง เพื่อเตรียมไว้เช่นเคย อยู่ๆเขาก็พูดกับภรรยาของเขาขึ้นมาว่า
เออ คืนนี้เราอย่าเพิ่งรีบเข้านอนเลยดีไหมฉันชักอยากจะรู้แล้วว่าใครกันที่แอบมาเย็บรองเท้าให้เราทุกคืน
ภรรยาของช่างทำรองเท้าเห็นด้วย เพราะเธอก็อยากรู้เหมือนกัน เมื่อช่างทำรองเท้าตัดแผ่นหนังเตรียมไว้จนเสร็จเรียบร้อย เขาก็ปิดประตู ดับไฟ ทำทีเหมือนกำลังจะเข้านอน แต่แล้วทั้งเขาและภรรยาก็ไปซ่อนตัวอยู่เงียบๆตรงข้างห้อง
โอ้ ชักจะเริ่มง่วงแล้วนะเนี่ย
เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน ขณะที่ช่างทำรองเท้าและภรรยากำลังเริ่มง่วง บนโต๊ะกลางห้อง ก็ปรากฏแสงเรืองรองเล็กๆสองดวง มันค่อยๆสว่างขึ้น แล้วก็สว่างวาบ จากนั้นก็ปรากฏเป็นภูตน้อยตัวเล็กๆสองตน ทั้งคู่ตัวเล็กเหมือนเด็ก แต่ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวเลยสักชิ้น และภูตน้อยทั้งสองก็เริ่มลงมือเย็บรองเท้า ทั้งคู่เย็บรองเท้าอย่างคล่องแคล่ว งดงาม ปราณีตไม่มีที่ติ เย็บอยู่เพียงครู่เดียวก็เสร็จเป็นรองเท้าที่สวยงามหลายคู่ เมื่อเสร็จแล้วภูตน้อยทั้งสองก็กระโดดดีใจ ก่อนที่จะหายตัวไปพร้อมๆกับแสงวาบอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งไว้แต่รองเท้าที่สวยงามหลายคู่ เอาไว้ให้กับช่างทำรองเท้าและภรรยา ในที่สุดช่างทำรองเท้าและภรรยาก็รู้ว่าเป็นภูตน้อยทั้งสองนี่เอง ที่แอบมาเย็บรองเท้าอันสวยงามไว้ให้ในยามค่ำคืน และแม้ในคืนที่หนาวเหน็บอย่างนี้ ภูตน้อยก็ยังคงมาทำหน้าที่ ทั้งๆที่ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวเลยสักชิ้น ช่างทำรองเท้าและภรรยาจึงคิดกันว่า จะหาทางตอบแทนภูตน้อยยังไงดี
เอ๊ฉันว่าเราน่าจะหาทางตอบแทนภูตน้อยสักหน่อยนะ
ภรรยาของเขาก็เห็นด้วย
ฉันว่าใกล้คริสต์มาสอากาศหนาวอย่างเนี้ยเราเย็บเสื้อผ้าให้ภูตน้อยทั้งสองกันดีไหม
และภรรยาช่างทำรองเท้า จึงบรรจงเย็บเสื้อ กางเกง ถุงเท้า และหมวกขนาดจิ๋วอย่างสวยงาม เพื่อให้ภูตน้อยทั้งสอง คืนนั้น ช่างทำรองเท้าและภรรยา ก็นำเอาเสื้อผ้าที่เตรียมไว้ วางเรียงไว้บนโต๊ะ แทนที่จะเป็นแผ่นหนังทำรองเท้า และทั้งคู่ก็ซ่อนตัวอยู่ข้างๆห้อง เพื่อรอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตรงเวลาเที่ยงคืนพอดี ภูตน้อยทั้งสองก็ปรากฏกายขึ้น หลังแสงวาบกลางห้อง ภูตน้อยมองเห็นเสื้อผ้าวางอยู่แทนที่หนังทำรองเท้า ก็แปลกใจ แต่พอเห็นว่าเป็นเสื้อผ้าขนาดเล็กที่จัดเตรียมไว้ให้ ทั้งคู่ก็กระโดดตัวลอยดีใจ จับมือกันเต้นรำไปรอบๆห้อง พร้อมกับร้องเพลง ภูตน้อยทั้งสองพากันแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่สวยงาม แต่งตัวไปหัวเราะกันไปด้วยความยินดี
เราแต่งตัวแล้วเป็นเด็กแล้วเห็นไหมไม่ต้องเป็นช่างทำรองเท้าแล้วไม่ต้องแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ภูตน้อยเต้นไปรอบๆห้อง ก่อนจะจับมือกันกระโดดไปมา และพากันเต้นรำจนหายออกไปทางประตู นับจากคืนนั้น ภูตน้อยทั้งสองก็ไม่ได้กลับมาเย็บรองเท้าอีกเลย แม้ว่าช่างทำรองเท้ายังคงคิดถึงภูตน้อยที่เคยมาช่วยเขาเย็บรองเท้า แต่ตอนเนี้ย เขาก็ตั้งใจเย็บรองเท้าทุกๆคู่ให้สวยงามด้วยมือของเขาเอง แม้จะมีรองเท้าวางขายวันละไม่กี่คู่ แต่ร้านรองเท้าเล็กๆที่ปลายสุดถนนริมแม่น้ำสายนั้น ก็ได้กลายเป็นร้านรองเท้าที่น่ารัก และสร้างความสุขให้กับช่างทำรองเท้าและภรรยาตลอดมา